สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผม มื้อนี้เซลแมนก็มี L4018SP มาฝากกันนะครับ รถดาวน์บ่หลายนะ ดาวน์ต่ำๆนะครับ เดี๋ยวหามาให้แล้วครับ ลูกค้าอยากได้สภาพดีดาวน์ต่ำมาเลยครับ นี่มาเบิ่งคันนี้เลยครับ รถปี 66 นะครับ 2566 เนาะ ผมอาจจะเคยถ่ายไปแล้วนะครับ ก็บ่แน่ใจ รถปี 2566 ครับ 1,066 ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ เอามาจอดด้านหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับ จองแล้วเดี๋ยวเก็บให้ใหม่ ปรับสภาพให้ใหม่ครับ ตรวจเช็คระบบเครื่องเกียร์ให้ใหม่พร้อมนะครับผม ส่งฟรีฮอดบ้านครับ อุปกรณ์ได้ผานนำนะครับ อยากได้ผาน 4 ผาน 5 ผาน 6 เลือกได้เลยนะครับผม นี่ค่ำแล้วครับ จะ 5 โมงแล้วครับ 5 โมงตรงแล้ว 17 นาฬิกาแล้ว ยังมีลูกค้ามาเบิ่งอยู่นะครับ ราคาเงินสดครับ แค่ 420,000 บาทนะครับ 420,000 บาทครับ รถปี 2566 นะครับ รถปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ดาวน์แค่ 15,000 ครับ รับรถแค่ 15,000 บาทครับผม บ่ต้องจ่ายหยังเพิ่มครับ ส่งฟรีให้ฮอดบ้านครับ ตัวนี้ก็บ่มีตำหนินะครับ มีแค่ข้างล่างที่มีสนิมเนี่ยนะครับ ข้างล่างเห็นปะ มีสนิมติดนะครับ แล้วก็คลัตช์ก็ยังสวยๆครับ บ่ทันเปลี่ยนหยังเลยนะครับ เห็นปะ เนียนเลยครับ เกียร์บ่ทันแกะหยัง ยางสวยครับ ล้อหน้าล้อหลังสวยอยู่ ข้างหลังก็บ่ทันแกะหยังครับ นี่งามๆเลยสองฝั่ง เห็นปะ ฝาให้ก็เดิมนะครับผม PDO เห็นปะ กาวนะครับ กาวยังเดิมๆอยู่นะครับผม ฝาให้ก็เดิมครับ มันก็ยังงามอยู่นะ คือรถยังดีๆอยู่นะครับผม รถถืกน้ำเนี่ย สนิมกินอันไอ้คานลาก แม่นคานใบมีดข้างล่างนะครับ โซ่ยังสิก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พวกน็อตพวกโซ่เปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้ว รถมันงามนะครับ สีสันดีเลยนะครับ คันนี้ราคาบ่แพงนะครับ รถปีใหม่แต่ราคาบ่แพงนะครับ ดาวน์เริ่มต้นแค่ 15,000 บาทครับผม รับรถได้เลย ส่งฟรีถึงบ้านนะครับ เก็บสี เก็บรายละเอียดให้ใหม่พร้อมนะครับผม เก็บรายละเอียดให้ใหม่ พ่นสีให้ใหม่เบิดคันครับ ข้างนอก ข้างใน ข้างล่าง ข้างบน เก็บให้ใหม่เบิดเลยนะครับ ถ้าจองทันก็ทันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสภาพดี สภาพดีเลยล่ะครับ นี่ตำหนิมีแค่คราบน้ำข้างล่างครับ เห็นปะ มันเป็นคราบน้ำซื่อๆนะ แป๊บไฮดรอลิกบ่มีปัญหาครับ มันสนิมกิน กะสนิมกินคักกะเดี๋ยวให้ช่างเปลี่ยนอันใหม่ให้เลยนะครับ นอกนั้นก็บ่ได้มีหยังหลายนะ บ่ได้เป็นหยังนะครับ มีแค่นี้ครับ ตอนนี้มันมีแค่นี้ นี่ รถงามนะครับ รถงาม สวยเลย มีแค่สนิมกินข้างล่างนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ ผู้ใดสนใจสอบถามได้ครับ 0610244343 ครับ 0610244343 แอดไลน์เข้ามาก็ได้เด้อครับเด้อ ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ฝากไว้หนึ่งคันครับผม สวัสดีครับ